เดือนมิถุนายน 2566 มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 3 วัน
1 ไลค์ 1 แชร์ คือกำลังใจให้ทำคลิปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ จากช่องสวัสดีวันสดใส
วันหยุดเดือนมิถุนายน 2566 มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 3 วัน สำหรับคนที่วางแผนจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว เพื่อนฝูง หลังจากทำงานมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเดือนมิถุนายนถือเป็นการเดินทางเข้าสู่ช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 แล้ว วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และวันวิสาขบูชา วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 วันหยุดชดเชย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และวันหยุดชดเชย วันวิสาขบูชา วันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 วันดื่มนมโลก วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 วันสิ่งแวดล้อมโลก และวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ วันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน 2566 วันมหาสมุทรโลก และวันเพื่อนสนิทสากล น้อมรำลึก วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 วันอานันทมหิดล วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 วันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากล วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 วันผู้บริจาคโลหิตโลก วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 วันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก และวันหยุดการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 วันผู้ลี้ภัยโลก วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 วันโยคะสากล วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 วันเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 วันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 วันทหารนาวิกโยธิน